ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่า มีแมวตัวหนึ่งชื่อมิก้า มันเป็นแมวสีส้มขี้สงสัยและใฝ่ฝันอยากผจญภัย วันหนึ่งมิก้าได้ยินนกฮูกเฒ่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับดินแดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสมบัติวิเศษ ไม่มีใครเคยไปถึงที่นั่นได้ เพราะต้องผ่านป่ามืดและแม่น้ำแห่งเงา นกฮูกเฒ่ากล่าว หลังจากนั้นมิก้าตัดสินใจออกเดินทางทันที โดยมีเป้าหมายคือการค้นหาดินแดนในตำนาน เมื่อเข้าไปในป่าลึกต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงอาทิตย์ทำให้ทุกอย่างมืดสลัว ทันใดนั้น เสียงคำรามดังขึ้น มิก้าหันไปพบกับหมาป่าตัวโตขนดำแมวน้อย เจ้าคิดจะไปไหน หมาป่าถามเสียงต่ำ ข้ากำลังจะไปดินแดนมหัศจรรย์ มิก้าตอบอย่างกล้าหาญ หมาป่าหัวเราะพร้อมกับพูดว่าถ้าอยากผ่านไป เจ้าต้องแก้ปริศนาของข้าให้ได้ ปริศนาที่ว่านั่นคือ สิ่งใดมีขาแต่เดินไม่ได้ มิก้าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า โต๊ะ หมาป่าหัวเราะแล้วหลีกทางให้ เจ้าฉลาดนัก ผ่านไปได้เลย หลังจากเดินผ่านป่ามืด มิก้ามาถึงแม่น้ำแห่งเงา น้ำในแม่น้ำเป็นสีดำสนิท ไม่มีสะพานหรือเรือให้ข้าม ทันใดนั้น ปลาสีเงินตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาและกล่าวว่า หากเจ้าต้องการข้าม เจ้าต้องเอาชนะข้าในการแข่งกระโดดข้ามหินไปให้ได้ก่อน มิก้าพยักหน้ารับอย่างมั่นใจ ทั้งสองเริ่มแข่งกันกระโดดจากก้อนหินหนึ่งไปอีกก้อน มิก้าอาศัยความว่องไวของแมว กระโดดไปถึงฝั่งก่อน ปลาสีเงินยิ้มแล้วพูดว่าเจ้าชนะแล้ว เดินทางต่อไปเถอะ เมื่อข้ามแม่น้ำไปได้แล้ว มิก้าเดินเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยแสงสีทอง และต้นไม้ที่สูงเทียบฟ้าท่ามกลางลานหญ้า มีกล่องสมบัติสีทองตั้งอยู่ มิก้าเดินไปเปิดกล่อง ปรากฏว่าไม่มีทองหรืออัญมณีแต่อย่างใด มีแต่กระจกวิเศษหนึ่งบาน ทันใดนั้นเองกระจกก็พูดขึ้นว่า สมบัติที่แท้จริงคือบ้านและหัวใจที่กล้าหาญของเจ้า มิก้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ได้เข้าใจว่าการผจญภัยครั้งนี้ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น และไม่มีที่ไหนอบอุ่นเท่าบ้านของมันเอง หลังจากนั้นมิก้าก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน พร้อมกับเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้ทุกคนฟัง มิก้าก็กลายเป็นแมวที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและปัญญา และแล้วมิก้าก็อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขตลอดไป